ค่ะนี่ก็คนถักก็นี่เป็นช่วงแขนนะคะ ก็ถักได้ความยาวตามที่ต้องการ ตรงช่วงแขนนี้อาจจะได้ลายไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าของคนถักจะได้อยู่ประมาณเอ่อสิบสี่ลาย เดี๋ยวขอนับอีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ลายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็มาจบแถวกันนะคะ นี้คนถักก็ได้ความยาวตามต้องการ พอถึงตรงนี้เสร็จ แบบนี้นะคะ รวบตัวนี้เสร็จ แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ พันหัวเข็มค่ะ ลงไปตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ดึงไหมขึ้นมาให้ได้สามห่วงแบบนี้ก็รวบทีเดียวเลยค่ะ จะได้ลักษณะงานแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โทษทีนะคะ เดี๋ยวขอแก้ ตรงนี้ไม่ต้องมีโซ่หนึ่งค่ะ พอรวบ พอรวบสาม สามเสาตรงนี้เสร็จ ก็พันหัวเข็มเลยค่ะ แล้วก็ลงตรงจุดเริ่มต้นแบบนี้ ดึงไหมขึ้นมาแล้วก็รวบสามห่วงเข้าด้วยกัน ไหมจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ โซ่สาม X ลงในช่องนี้เลยค่ะ ตรงช่องตรงนี้เลยนะคะ ถัก X แล้วก็โซ่สาม X ลงไปในช่องนี้ ระหว่างสองกลีบ โซ่สาม X ลงไปในช่องถัดไปเนี่ยค่ะ แล้วก็โซ่สาม ลงไปตรงช่องนี้เลย โซ่สามค่ะ ลงไปในช่องถัดไป ที่มันจะเป็นตามช่องช่องของมันนะคะ โซ่สามเราก็ X ไปตามช่อง โซ่สาม ค่ะ X ไปตามช่องแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเราจะมาดูนะคะว่าเราขึ้นจำนวนห่วงได้ถูกต้องไหมนะคะ ก็คือง่ายๆเลยก็คือตรงที่เป็นลายแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมดสามห่วง เท่ากับจำนวนลาย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เป็นห่วงตรงกลางระหว่างสองลาย ตรงนี้นะคะ ห่วงตรงกลางตรงนี้ พอมาลายถัดไปก็หนึ่ง สอง สาม ตามลายเขาเลยนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม แล้วก็ X ไปตาม ตามช่องแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ถักวนไปจนจบแถวได้เลยนะคะ ค่ะเรามาจบแถวนี้กันนะคะ หลังจากที่เรา X ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะจบแถวตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้คือตรงจุดเริ่มต้นของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็มค่ะ ลงไปตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ จะถักเป็น F อะค่ะ ปลดหนึ่ง ปลดสอง เพื่อที่จะให้ไหมมาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ถ้านับกลีบสุดท้ายก็นี่ค่ะ หนึ่งห่วง สองห่วง แล้วนี่คือห่วงที่สาม ตรงที่เราจบ จากนั้นนะคะ ก็จะถัก เป็นอพอหนึ่งคอลงไปในช่องตรงนี้ ทั้งหมดห้าหลักค่ะ อันนี้หลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X ไปห่วงถัดไปนะคะ แล้วก็โซ่สาม X ลงในห่วงถัดไป โซ่สาม X ลงในห่วงถัดไป ค่ะ จะได้ทั้งหมดสองห่วงนะคะ จากนั้น ตรงกลางแบบนี้ค่ะ ที่มันจะเป็นระหว่าง สองลาย เราจะขึ้นเป็นลายพัดนะคะ ลงไปห้าห่วง เอ้ยห้าหลักค่ะ อันนี้สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าหลัก แล้วก็ถัก X ค่ะ ลงไปที่ห่วง โซ่สาม X ที่ห่วงนะคะ โซ่สาม X ลงไปที่ห่วง จากนั้นก็ห้าหลักค่ะ แล้วก็ X ลงห่วง เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ก็จะเหลือสองห่วง แล้วก็ตามลายพัด แล้วก็สองห่วง ตามลายพัด ลายพัดเราจะถักลงที่เป็น ตรงช่องตรงกลางตรงนี้ ระหว่างสองลายชนกันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ถักวนมาจนจบแถวเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ หลังจากที่เรา X ตรงห่วงตรงนี้เสร็จ จุดเริ่มต้นเราจะไปจะอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะโซ่หนึ่งค่ะ พันหัวเข็มลงไปตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ถักเป็น F ขึ้นมาค่ะ ไหมก็จะอยู่ตรงกลางประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราลงไปที่หลักแรกค่ะ หลักที่หนึ่ง ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง หลักที่สอง โซ่หนึ่ง หลักที่สาม โซ่หนึ่ง หลักที่สี่ โซ่หนึ่ง แล้วก็หลักสุดท้ายนะคะ หลักที่ห้า หลักที่ห้าเสร็จไม่ต้องมีโซ่หนึ่งขั้นนะ แล้วก็ X ไปตามห่วงค่ะ จากนั้นก็โซ่สาม แล้วก็ X ไปที่ห่วง แถวนี้นะคะ จะเหลือห่วงแค่หนึ่งห่วงเท่านั้น นะคะ อันนี้ก็จะได้ห้าหลักขั้นด้วยโซ่หนึ่ง จากนั้นก็ไปต่อเลยค่ะ ก็หลักที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง ค่ะ หลักที่สอง ก็โซ่หนึ่ง หลักที่สาม โซ่หนึ่ง หลักที่สี่ โซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่ห้า หลักที่ห้าเสร็จก็ X ไปที่ห่วงค่ะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ X ไปที่ห่วง นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ง่ายๆ ก็เหมือนลายพัดทั่วๆไป จะเหลือหนึ่งห่วงนะคะ อันนี้ก็จะหนึ่งหลักขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ค่ะ เรามาจบแถวนี้นะคะ หลังจากที่ถักหลักสุดท้ายตรงนี้เสร็จ แล้วก็ X ลงไปที่ห่วงนี้ เราจะจบแถวนะคะ ตรงนี้คือตรงจุดเริ่มต้นนะ ตรงนี้นะคะ เราจะจบแถวเหมือนเดิมค่ะ โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มลงไปตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ถักเป็น F ค่ะ ไหมจะอยู่ตรงกลางแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะลงไปตามช่อง จะลงไปที่ช่องที่ ครั้งแรกจะลงที่ช่องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เราจะลงที่ช่องแรกตรงนี้เลย ค่ะ เราจะพันหัวเข็มนะคะ ลงไปที่ช่องแรกแบบนี้ ขึ้นมานะคะ เหลือสามห่วงแล้วก็รวบเลยค่ะ อันนี้จะนับเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ ส่วนหลักที่สองเราจะถักเป็น F นะคะ หลักที่สามถักเป็น F ก็คือลงในช่องเดิมค่ะ หลักที่สี่ถักเป็น F ส่วนหลักที่ห้า ดึงไหมขึ้นมาเหลือสามห่วงก็รวบเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็คือ หลักที่หนึ่ง กับหลักที่ห้าจะรวบจะรวบทีเดียวเลย ส่วนสอง สาม สี่จะถักเป็น F ค่ะ ต่อไปเราไปช่องที่สองตรงนี้ถักเหมือนเดิมค่ะ หลักแรกเราจะรวบทั้งหมดสามห่วง นับเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ หลักที่สองก็ถักเป็น F ค่ะ หลักที่สามถักเป็น F หลักที่สี่ก็ถักเป็น F หลักสุดท้าย รวบสามห่วง นี่ค่ะ มันจะเป็น แต่ละกลีบแต่ละกลีบนะคะ ค่ะ ช่องถัดไปละค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ หลักที่ห้าก็จะรวบสามห่วง ถัดไปค่ะช่องสุดท้ายนะคะเราจะถักทั้งหมดสี่ช่องนะคะจะได้ทั้งหมดสี่กลีบ หนึ่ง สาม หลักที่สี่หลักที่ห้าก็รวบ นี่ค่ะจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสี่กลีบเสร็จแล้วเราก็ X ลงไปที่ห่วง ห่วงสุดมันจะมีแค่ห่วงเดียวเท่านั้น X ลงไปแบบนี้นะคะลักษณะงานจะเป็นลายพัดแบบนี้นะคะซึ่งจะมีเป็นจำนวนกลีบแบบนี้นะ ถัดไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะจะเห็นเป็นช่องเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ไปที่ช่องแรกทำเหมือนเดิมค่ะ หลักที่หนึ่งก็รวบมาเลยค่ะ สอง สาม สี่ถักเป็น F นะคะ สาม สี่ F หลักสุดท้ายรวบ ค่ะก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจนจบแถวได้เลยนะคะ เดี๋ยวคนถักจะถักให้ดูแค่สองลายพอ ช่องถัดไปก็เหมือนเดิมค่ะ ช่องสุดท้ายค่ะ จากนั้นก็ X ลงในห่วง นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะงานเป็นแบบนี้นะคะ จะได้ทั้งหมดสี่กลีบนะคะแบบนี้เลยค่ะ ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ค่ะ ค่ะเรามาจบแถวนี้กันนะคะ หลังจากที่ ทำมาครบสี่ สี่กลีบตรงนี้เสร็จตรงนี้คือตรงจุดเริ่มต้นเราก็เชื่อมต่อได้เลยค่ะถักเลื่อนห่วงมาเลย เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะ อันนี้ใครจะถักหนึ่งแถวก็ได้นะคะหนึ่งแถว สองแถวสามแถวก็แล้วแต่ นะคะที่จริงหนึ่งแถวก็โอเคแล้วเนาะแต่ว่าคนถักจะถัก เป็นสองแถวนะคะ เป็น เหมือนลายพัดซ้อนอะนะคะ ค่ะหลังจากที่เชื่อมต่อตรงนี้เสร็จแล้วก็ ให้สังเกตดูนะคะ เอ่อเราจะนับขา หนึ่งตรงนี้ค่ะหนึ่ง ที่เราถัก F ห้าหลักนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหลักตรงนี้นะคะอันนี้คือหลักแรกคือตัวนี้ตรงนี้ไม่ใช่นะคะจากนั้นนะคะ ให้เราทำการนี่ค่ะเอาเข็มลงมาข้างล่าง ที่จะเป็นตรงช่องตรงนี้ค่ะ เนี่ยตรงช่องตรงนี้นะคะ ค่ะลงไปในช่องนี้เลยค่ะเออขอโทษทีค่ะอันดับแรกให้โซ่หนึ่งก่อน โซ่หนึ่งเราก็ลงมาในช่องตรงนี้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ถัก X มาเลยค่ะ เพื่อที่เราจะ เหมือนกับคล้ายๆเลื่อนห่วงค่ะแต่ว่าเราจะลงมาที่ขาแรก จากนั้นก็เกี่ยวมาที่ขาแรกตรงนี้นะคะขาแรกตรงนี้นะคะเกี่ยวมาแบบนี้เลยค่ะ ถัก X นี่ค่ะ เกี่ยวลงมาที่ขาแรกแบบนี้จะตามด้วยโซ่สามนะคะ โซ่สาม แล้วเราเกี่ยวขาที่สองค่ะ เกี่ยวมาที่ขาที่สองตรงนี้ ถัก X มาเลยค่ะ จากนั้นก็โซ่สาม จากนั้นเราจะข้ามนะคะ หลังจากที่เราเกี่ยว เกี่ยวหลักที่สองตรงนี้เราจะข้ามหลักนี้เราจะมาหลักตรงนี้ เกี่ยวเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ถัก X เหมือนเดิม แล้วก็โซ่สาม แล้วก็มา หลักสุดท้าย เกี่ยวลงมาที่หลักสุดท้ายนี่ค่ะ หลักสุดท้ายนะคะคือหลักที่ห้าถัก X มาเลยค่ะ แล้วก็โซ่สาม เสร็จแล้วนะคะเราจะข้ามมาตรง ลายที่สอง เราจะมา X เกี่ยวตรงหลักแรกอะค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะถัก X มาเลยค่ะ แล้วเราจะมาดูห่วงนะคะ มันจะคล้ายๆกับที่เรา ถัก ช่วงแรกๆที่ว่า เราจะได้ทั้งหมดสามห่วง สามห่วงในหนึ่งลาย นี่ค่ะ นี่คือห่วงที่หนึ่ง เริ่มต้นเลยนะคะห่วงที่หนึ่งห่วงที่สองแล้วก็ห่วงที่สามหนึ่งลายจะได้สามห่วงแล้วก็จะมีหนึ่งห่วงที่เป็นขั้นระหว่างลายที่หนึ่งมาลายที่สองจากนั้นก็โซ่สามค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็มา X ลงตรง ขาที่สองค่ะ แล้วก็โซ่สาม เราจะเว้นหนึ่งขานะคะมาขาที่สี่ค่ะเว้นขาที่สามมาขาที่สี่ถัก X แล้วก็โซ่สาม แล้วก็มา เกี่ยวกับขาที่ห้านะคะ ถัก X แล้วก็โซ่สาม โซ่สามแล้วเราจะข้ามมาที่ลายที่สองเออลายลายถัดไปค่ะ X ที่ขาแรกเลย ถัก X เนี่ยค่ะ ก็จะง่ายๆถ้าพับลงมาก็จะเห็นนะคะจะได้ทั้งหมด ลายละสามห่วง เอ่อค่ะหนึ่งลายจะได้ทั้งหมดสามห่วง ด้านหลังนี้หนึ่ง สอง สามห่วง แล้วก็ห่วงหนึ่งจะเป็นห่วงที่คั่นระหว่างลายนี้มาหาลายนี้แบบนี้นะคะอันนี้ไม่งงเนาะ ก็ถักแบบนี้วนไปจนจบแถวได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาจบแถวนี้กันนะคะ จุดเริ่มต้นของเราจะอยู่ตรงนี้ พอถึงตรงนี้เสร็จนะคะเราก็จะโซ่หนึ่งพันหัวเข็มค่ะ ลงมาตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้จะถักเป็น F เหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะให้ไหมอยู่ตรงกลาง นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้ โดยที่ห่วงตัวนี้จะเป็นห่วงที่มันจะคั่นระหว่าง ลายนี้มาหาลายนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะถัก โซ่สามแล้วก็ X ไปเรื่อยๆค่ะ X ไปตามห่วง โซ่สาม X ไปตามห่วงเลยนะคะ โซ่สาม X ไปตามห่วงแบบนี้จนจบแถวได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ โซ่สาม X มาจนจบแถวตรงนี้เลยนะคะ นี่คือตรงจุดเริ่มต้น ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็คือตรงจุดเริ่มต้นเราจะอยู่ตรงนี้ เหมือนเดิมค่ะ โซ่หนึ่งพันหัวเข็มลงไปตรงจุดเริ่มต้นถักเป็น F ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราจะทาเอ่อเราจะถักเหมือนเดิมอีกอีกรอบหนึ่งนะคะ โซ่สาม แล้วเราก็จะ X ไปตามห่วง ไปเรื่อยๆจนจบแถว โซ่สามแล้วก็ X ไปที่ห่วงเลยค่ะ โซ่สามแล้วก็ X ไปตามห่วงนะคะ ทำแบบนี้วนไปจนจบแถวได้เลยค่ะ ค่ะเรามาจบแถวค่ะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้จบแถวก็จบเหมือนเดิมค่ะ โซ่หนึ่งพันหัวเข็มลงไปตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ดึงไหมขึ้นมาถักเป็น F ค่ะ โดยที่ไหมจะอยู่ตรงกลางแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะให้เราลงไปในช่องนี้ช่องแรกเลยห้าหลักเราจะเริ่มเป็นลายพัดนะคะ สอง สาม สี่ ห้าหลักแล้วก็ X ค่ะ โซ่สาม X ไปตามห่วงค่ะ โซ่สาม X ไปที่ห่วง ตรงที่เราจะลงเป็นลายพัดนะคะ ตรงนี้ตรงห่วงตรงนี้มันจะตรง ตรงกลางระหว่างสองลายนี้นะคะ นี่ค่ะ มันจะเหมือนแรกๆที่เราถักมาเลยเนาะ เราก็ลงไปห้าหลักค่ะ หลักที่สาม สี่ หลักที่ห้าแล้วก็ X โซ่สาม แถวนี้จะเหลือสองห่วงอะนะคะ โซ่สามแล้วก็ X นี่ค่ะ แถวนี้จะเหลือสองห่วง เหมือนกันกับตัวนี้เลยค่ะ คล้ายกับตัวนี้เลย เหลือสองห่วงแล้วก็ลายพัดสองห่วงแล้วก็ลายพัดแบบนี้นะคะ ก็จะถักให้ดูประมาณนี้เนาะ ใครที่อยากจะเพิ่มกี่ลายก็สามารถดูย้อนหลังของของลายแรกตัวนี้ได้นะคะ ลักษณะจะเหมือนกันเลย อันนี้ขึ้นให้ดูประมาณนี้เนาะ ก็คนถักก็จะถักแค่สอง สองแถวแค่นั้น สองลายแค่นั้นนะคะ ที่เหลือเพื่อนก็ถักวนไปได้เลยค่ะ ตามที่ต้องการเลยนะคะ อันนี้ก็ถักวนไปได้เลยค่ะ ก็จะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างของฝั่งนี้ ของฝั่งนี้เนี่ยค่ะ อย่างคนถักก็ประมาณนี้ คนถักก็เอาแค่สองแถว สองแถวแค่นี้นะคะ แล้วแต่ใครจะชอบเนาะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะจบตรงแขนเสื้อนะคะ อันนี้ก็ถักวนไปเลยค่ะ